เก็บน้อยหน่าบ้านคุณปู่กันค่ะ
โอ้
นี่
โหดกมากอะ
ลูกเบ้อเร่อเลยอ่ะ
ลูกใหญ่มากอะ
อันนี้เป็นน้อยหน่าเนื้อนะคะ โอ้อันนี้แตก กินได้แล้ว
โอ้โห
โอ้
โหไหน
ชีวิตคือดี
อืม อืม ไหนโอ้ต้นลูกใหญ่มากอะ รองเท้าก็ไม่ใส่โอ้โหลูกเบ้อเร่อเลยแม่โชว์สิ
นี่ โอ้ย ค้างคาวกิน
ไหน
เต็มต้นเลยอ่ะ
โอ้ใช่เต็มต้นเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห สวยมากอะ
ลูกนี้น่ากินมากเลยอ่ะ
น่ากินมีลูกไหนไม่น่ากินมั่ง
ไม่มี เต็มมือเลยฮะ
โอเค
โอ้โหนู่นมียันพื้นอ่ะ
ดกมากอ่ะ
นี่
อุ้ยอันนี้ก็สวยนี่ อ่ะบ๊ายบายก่อนสิ
เนี่ย
ท่าทางอย่าไม่มีมือบ๊ายบาย บ๊ายบาย
ยัง bye bye ไม่ได้
ยังบ๊ายบายไม่ได้ใช่ไหม โอ้โห
โควิดเราไม่รู้จะไปไหนอะ
เราก็อยู่บ้านสวนเรา
ส่วนเราอุ้ย
โอ้โหแม่
เต็มเลยอะ
โอ้โหลูกเบ้อเร่อเลยอะแตกด้วยไหนเอาที่หัวหน้าสิ โอ้โห
ที่สำคัญ ไม่มีสารพิษกินได้
บ้านเราไม่ฉีดยาค่ะ
เต็มเลยอ่ะ
เต็มเลยเต็มมากอะ
เยอะมาก
เยอะมากจริงๆ
เดี๋ยวขอกินก่อนนะ